เหตุผลที่ยังยืนอยู่กับรวมไทยสร้างชาติคืออะไร
เชื่อมั่นครับว่าเรากำลังทำเรื่องที่ดีถ้าผมไม่เปิดตัวมาชัดอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็คงมีคนมาชวนแหละเราก็เลือกแล้วว่า
ฮะ ครับ
เราอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้ถามคุณพ่อแล้วครับพี่เอ็มกับความมั่นใจในรวมไทยสร้างชาติกับท่านพีระพันธุ์นะฮะในมุมของพี่เอ็มบ้างวันที่กระแสมันซัดโครมโครมโครมนะฮะแต่พี่เอ็มยังยืนอยู่ณตรงนี้
ครับ
เหตุผลที่ยังยืนอยู่ณตรงนี้กับรวมไทยสร้างชาติคืออะไร
ก็ เชื่อมั่นครับว่าเรากำลังทำเรื่องที่ดี
ฮะ ครับ
คือตั้งแต่ โตขึ้นมาเนี่ยครับก็เห็นอย่างอย่างคุณพ่อเนี่ย หรืออย่างคนรอบๆข้างที่เราเห็นว่าเป็นบุคคลที่เราเอาเป็นแบบอย่างเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็มักจะไปทางที่ยากลำบากเสมอผมก็เลยเลือกทางที่ยากลำบากเสมอเหมือนกัน
ฮะฮะ
<laughs> นะครับแล้วก็แล้วก็รู้สึกดีครับว่าเราเลือกแล้วนะครับแล้วแน่นอนทางที่เราเลือกเนี่ย
ครับ
ในเมื่อมันไม่ง่ายมันก็ต้องฝ่าฟันนะครับคือในเมื่อการที่ฝ่าฟันของเหล่านี้ มันก็ต้องยอมรับว่าเราเลือกทางที่ง่ายแต่เราอาจจะไม่สบายใจ นะครับคือถามว่าผมก็เชื่อครับถ้าคุณพ่อไม่เปิดตัวมาชัดถ้าผมไม่เปิดตัวมาชัดว่าอยู่กับท่านหัวหน้าพีระพันธุ์อยู่กับรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คงมีคนมาชวนแหละ
ฮะ
แต่ว่าเราก็เลือกแล้วว่า เราอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีใครกล้าชวนอย่างที่คุณพ่อบอกเนี่ย
ครับ แล้วตอนนี้บรรยากาศคนอยากรู้บรรยากาศในพรรคมากครับพี่เอ็มมันเมาส์มอยกันอ่ะในโซเชียลอ่ะนะฮะมันเมาส์ไปต่างๆนานาบางทีก็ fake news บ้างว่าแบบพรรคเงียบเหงาเหงาหงอยพรรคแบบแบบเขาเรียกว่าภาษาอีสานเขาเรียกเซเวเนาะคือแบบว่าหันซ้ายหันขวาไม่มีใครเลยมีแต่คนไหลออกไปไปไปมามาคือข่าวในโซเชียลเนี่ยมันเยอะมากๆวันนี้อยากให้พี่เอ็ม
ครับ ครับ
confirm หน่อยครับว่าบรรยากาศในพรรคล่าสุดเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไง
เอาเอาเมื่อวานเลยครับเมื่อวานเลยเมื่อวานนี้ก็คึกครื้นมากครับมีแฟนคลับมาสมัครสมาชิกพรรคเยอะขึ้นนะครับอ่า
เอาเมื่อวานเลย ฮะ ครับ
อย่างสงขลาเป็นครูแหม่มเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีพี่ๆอีกหลายท่านเลย อ่าคือผมว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าเป็นใครผมว่าเอาเป็นว่าคนที่มันใจเหมือนกันแล้วกัน
ครับ
คือถ้าหันซ้ายหันขวาแล้วเจอแต่คนที่เป็นศัตรูหรือคนคิดไม่เหมือนเรา
ฮะ
ที่เขาไม่ได้จริตเดียวกับเราเนี่ยผมว่ามันไม่สบายใจวันนี้ผมว่าอาจจะไม่ใช่คนใหญ่คนโตแต่ว่าอย่างน้อยคือเราอุดมการณ์เดียวกันแน่ๆแล้วเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันเดินหน้าแล้วมันสบายใจกว่า
ฮะ
คือถ้าไปเจอคนที่คือเอาง่ายๆคือพร้อม พร้อมหักกับเราอะ
ฮะ
นะคือผมว่าเดินไปมันก็ต้องเสียวหลังไปเรื่อยอะ
สะดุด
นะเอาเอาเป็นว่าวันนี้เราเจออย่างอ่ะอย่างเงี้ยอย่างที่เราเจอกันเนี่ยผมอย่างเราคุยกันเมื่อวานนี้มี
ครับ
เรามีประชุม
ฮะ
นะครับคือเป็นการประชุมที่
บรรยากาศดีมาก
คือบรรยากาศดีมันสบายใจเพราะว่าเราคุยเรื่องเดียวกันอะ
ครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าไอ้เรื่องที่เราคุยมันจะตรงใจเขาไหมเขาจะทำแบบที่เราอยากจะ
ฮะ ครับครับ ฮะฮะ
ได้พูดคุยกันไหมแต่วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเสนอไอเดียมามันมีแต่
ครับ
ภาพที่รู้สึกว่าเออมันพร้อมจะไปด้วยกันจริงๆผมว่าอันนี้มันสำคัญกว่า
อุดมการณ์เดียวกัน
สำคัญกว่าเยอะสำคัญกว่าคนเยอะคนเป็นพันแต่ว่าคนละเรื่องคนละทิศคนละทางกับคนหลักร้อยแต่ผมไม่ได้บอกว่าเราหลักร้อยนะผมว่าเราเยอะกว่านั้น
ครับ ฮะ ครับ ฮะ โอ้ สมาชิกเราเยอะมาก
ครับ
นะครับ มันมี มันมีประโยคนึงนะครับ บอกว่าอยู่คนละพรรคแต่พวกเดียวกันดีกว่าอยู่พรรคเดียวกันแต่คนละพวก
ใช่ครับ
มันเป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติคือพวกเดียวกัน